ไม่มีเขาจะมาเลยช่างน่ะ
คนละว่าบักเสื้อมืดบ่ขี่รถสวนกันป้าคือขับรถไวใช่ปะ
ล่ะ
กี่นี่
อยู่ไส เอ้ามันตื่นแล้วบ่
เราจักไผแล้ว เพราะว่าบักมืดแล้วมั้งเขาขับรถ
แล้วรถมันยังอยู่บ้านมันอยู่เปล่ามันออกยังไม่ตื่นมั้ง เจ้าไปกวนมันทำไมค่อยยังไม่ไปกวนมันเลย มันอยากนอนก็ปล่อยมันนอนไป
เห็นรถอันขับ
เจ้าไปกวนมันทำไมวะ
ว่ามันมันเนาะ บ่มีหยังคักเอาใส่ตู้ไว้แล้ว
ปีนี้เกี่ยวข้าวใส่รถหรือใส่คน
จัก เขาเหนียวย่านคนอยู่ดอกบ่หลายถ้าดอน
อันนี้เดียวกัน
ย่านแต่ดอก มีแต่รอบเพียงนะถ้าดอน ถ้าดอนมีแต่รอบเพียงละบ่หลายไง มันก้มเหลืองเลย แต่อาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์ สต็อป
ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ยังไม่ได้ทำเลย
ตั้งแล้วกันมันเสีย โอ้ยเสียงไฟฟ้า ก็ค่อยกระบวงประมาณนี้เลย แล้วเวลา
เจาะรูใส่กลอนประตูนะคะ ทีนี้ก็ห้องครัวก็จะ
เริ่มใช้สว่านเจาะรู
มีประตูนะคะ
ไปแล้วก็มีโอกาส
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ลูกข่อยก็ไปอันเอาไม้
ใครเนาะนี่
เอา
อ่ะจ้าเอ๋สวัสดีค่ะภาษา
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไม้ไปเกาะอ่ะนะเกาะพักเกษตร
เอ้ย
โอ้ยเป็นอย่างที่บอลลงเอาอยู่
ภาษามาฮอดแต่หึงบ่
โอ้ยไปสิไปกล้าเกาะ
ฮอดเมื่อกี้นี่
เอ้า มื้อวานนี้แกงหน่อไม้มามื้อนี้เจ้าโตมาเนาะ
นั่นแหละแม่
ถามเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นได้เมนูเด็ดมาฝากป้า
ได้เมนูอีหยัง
โอ้ตำกุ้งมาป้าแตน
โอ
เม้นูเด็ด
ย ของแซ่บตำกุ้งใส่มะกอกบ่
มะกอกท่านได้สุก
เอาเห็นเขาก้อยกุ้งใส่มะกอกอยู่เด้ล่ะ
บ่
แม่ดา
มันบ่ท่านได้มีสุก
ได้ผักมานำ
พักหยัง
ผักขะหยา
ไปบ่อ๋อพักขะยา
ผักพาย
คิดว่าพักเกษตรไปบ่สิพาไปเก็บอยู่หนอง
เจ้าเก็บ
น้ำ
โอ้ยบ่กล้าลงเด้อน้องอันนี้มีปีง
โอ้ยเฮาบ่ลงแล้วเฮาอยู่เทิงบกพู้นแหล้วเนาะ
เรามีไม่ที่เก็บเราได้มาบักหลายเลย
บ่ อยู่สระอันบ่ได้มีปีงก็ได้
บ่มีปิงเรือกระยาน
ผักพายกินเป็นอยู่บ่คุ
ผักพายบ่
เออ
กินเป็น
หาบ่เป็นแต่กินเป็น
อ่อน
ยัง
<laughs> โอ้
คือใส่เสื้อ
ลุงมาซ่อมแซมประตูป่ะ
คือใส่เสื้อคู่กันแต่ว่า
มาติดก่อน
เอาก็เสื้อแต่ที่คนแจกอะนะเด้ เมื่อนี้มันจันทร์เนาะ
<laughs>
ไม่ได้ซ่อมแซมแก้ไขเลยนี่นะ
อ๋อแก้ไข
เบิ่งเสื้อลูกและมือใดกะติ ป้าดคือฮ้อนแต่ว่าตอนนี้
หอดอีหลีเนาะภาษาเนาะเป็นยังไงเขาที่ใกล้สิได้เกี่ยวหรือบ่เข้าออกหรือบ่
ว้ายเข้ามา
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาแฟมิลี่จะมาทำความสะอาด นะคะ เก็บกวาดศาลาหอพระนะคะ
ว่าฝุ่นเนาะ ฝุ่นเยอะมากเลย โอ้ ไม้ที่ปัดฝุ่นไปไหนเนาะ หาไม้ที่ปัดฝุ่นก่อนนะคะ มันจะมีไม้ปัดฝุ่นอยู่นะ ไปไหนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มัน ฝุ่นเยอะ ฝุ่นละอองจากรถนี่
เดี๋ยวก็ถูรอบๆนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าจะถูรอบๆมันก็จะยาวเกินนะคะ ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนแม่ดาก็จะถูรอบๆนะคะ สวัสดีค่ะ